พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะสุบอนจับ วันนี้แพรวาจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ มี พริกคั่วเรียบร้อยจ้ะพริกขี้หนูสวนจ้ะหอมกระเทียมคั่วเรียบร้อยค่ะ เอ่อปลาทูค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบเลื่อยค่ะใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ส่วนแพรวาชอบก็เลยต้องใส่จ้ะ มาค่ะมาตำกันเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่พริกลงไปตำค่ะ ไก่เลยเด้ไก่อีกแล้ว ไก่อีกแล้ว ตำ ตำเข้าไปตำตำตำค่ะ ตำหอมค่ะกับกระเทียมให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ น้ำพริกปลาทูของเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่ต้องแห้งค่ะเลย ตำละเอียดเรียบร้อยเอาปลาลงจ้า ปลาทูของเรานะจ๊ะ ปลาทูนี่มันมีสองตัวนะจ๊ะ มันไม่ได้มีตัวเดียวนะคะถ้ามีตัวเดียวเขาเรียกปลาวาฬค่ะ ถ้ามีสองตัวเขาเรียกปลาทูค่ะสามตัวปลาทีนะคะแล้วก็สี่ตัวก็เรียกปลาโฟค่ะ ปลาทีปลาโฟค่ะ ถ้ามีห้าตัวก็มีก็คือปลาไฟค่ะ บันตูทีโฟไฟเนาะ ไอ้เบาเด่นบอกหัวไปเด้อพี่น้องเด้อขอตัวขอไฟเด้อแต่เด้อ เดี๋ยวพี่ว่าขอตำปลาก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำปลาร้าลงนะคะน้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะคะขอบพระคุณนะคะแม่ ที่ฝากปลาร้าให้ลูกกินตลอดเวลาเห็นลูกสาวบอกว่าปลาร้าจะหมดแล้วนะแม่ก็เตรียมต้มแล้ว ขอบพระคุณมากๆนะคะ เอาคนเอาเดี๋ยวยัง ขอใส่น้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ทำมันจุกๆนะคะเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากค่ะไม่ใส่เลยไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าชอบก็เลยต้องใส่ค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำจะหน่อยก่อนน้องคนเอาเอาช้อนมาซิมดู ใส่ผักชีไปเรื่อยไปค่ะแล้วก็ต้นหอมนะคะแล้วก็คนก่อน อ่ะ ชิม อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปดูตอน ตอนเสร็จเรียบร้อยตอนใส่ชามใส่จานนะคะเนาะแป๊บนึงค่ะ แต่พี่น้องจ๋า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกปลาทูของเราค่ะกับข้าวบ้านๆจ้าอาหารพื้นเมืองอาหารอีสานอาหารไทยนะคะ มาค่ะมาค่ะ มากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ มาค่ะมาค่ะมากินกับแพรวานะคะ กับข้าวอร่อยๆนะคะฝีมือแพรวานะคะมามาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อจ้ากินให้เวียงได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแมงสาระพากินแพรวาเนาะพี่น้องแถวเบิ่งคลิปแพรวาก็ผู้คนจะได้นุ่งเรื่องเก่านาจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ สวัสดีค่ะ